ทักทายพ่อแม่พี่น้องหมดสุคนเด้อมื้อนี้ ขอสิพาสุคน มาเบิ่งสุมเฮา สามคนกินส้มเด้ออยู่พี่อยู่หน้าคอยพี่ละนี่ ตามทงไห้ทงหน้าพี่ละแดดกำลังกากาแบบนี้ นี่เขาอีลาย้างแวบๆไปพุ่นละ ไปเอาอยู่แถวกกที่อยู่เครือกลางหน้าพุ่นละ เขาก็กำลังงามตอนนี้ก็ได้นี่บางเหอกะ พุ่นละเป็นโฮงก็มีละผู้ไกลๆผู้ โอ้เป็นกกมาละ กกนี่มันมีตื้นมะขามยังน้อยอยู่นะ มีทันเยอะคักไปเลิกกกนี่ เอ้ยแต่มันก็ตื้นในเติบนี่ตัวนี้ก็ แต่ว่ากกนั้นอีลาเราตื้นกว่าโอ้กกนี่พักเยอะนะผู้ สบายดีล่ะ
สบายดี
แนะนำตัวเฮ้ย FC อายหูจักดิซื้อในเลยฮั่น
ซื้อจันทจร
สจรจันทจร
โด
เห็นห้องเลิกแล้วลาตัวพัด
อ้อแล้วจบม.4แล้วก็อ้อ
อ้าวจบมาซีแล้วก็อ๋อ
อืม
มีได้ไปทำงานมาจ้ะ
บ่ เกี่ยวข้าวแล้วก่อนเกี่ยวข้าวนำแม่ก่อน
อ๋อเกี่ยวข้าวน้ำแม่แล้วแล้วก็ไปทำงานบ่วันนี้
แม่
โตไปซื้อนี่เลยล่ะ
ซื้อพรนภา
สะพรนภาซื้อดินได้ซะ
หญิง
หญิงแต่หญิงโตได้ซะยังเห็นอยู่บ่ล่ะ
ออกแล้ว
อ๋อละอ๋อห้องเดียวบ่มสี่คือเดียวหรือมเพิ่
ออกม.2
อ๋อแหงอ้อไว้วันนี้อมสอง สมือนี่ได้สาเหตุพอซะ
อยู่บ้านเลี้ยงเท่าเนาะ
อ๋อเหลงไม่เท่าที่ซื้อมาเฮ็ดให้เฮ็ดหน้ายำให้ยำหน้าก็นอ
เด้อ
สาวหญิงนี่นะอันหน้าเคอเดียวกับสุ่มคอยนะผู้หน้าเราทั้งผู้ละ มาคอได้ซะละหน้าโตโหยแล้วบ่หมดวะ
ยังอยู่แต่มันอยู่สูงนะ
โอ้ โอ้มันอยู่สูง ก็เลย กินส้มมะขามมะขามแล้วอยู่กกเลิกก็ลายอยู่หน้าค่อยนี่นะ ดกปูกูดปูดอยู่ลายแล้วบ่
ไป
อ๋อเต็มธงละโอ้ พอแล้วเนาะ
พอแล้วสิ
สามคนนะป้าจ้ะไปตำประเดะคักๆกินได้มันนี่ คันจะกินมะฮุ่งกันนี่มะฮุ่งก็ ตุดสู้ตดโชดอยู่มะฮุ่งกันน้อยเยอะทั้งหมดนี่ ตอนนี้สคันทจรกำลัง ตำปะแดะ เคิงครบมาละ
ครบยันพร โอโค
โอ้เขาโคมีเนาะปกตินี่ต้องเซอร์เขาโคด้วยเนาะ
กายนะครบหมด เซอร์
คันถ้ากินส้มมะขามเนี่ยต้องเซอร์เขาโคนำ เขาโคเขาไม่ โอ้มะพริกไปนะ พริกดิบ
กินดิบ
กินส้มส่วนหลายกินมะพริกดิบบ่
อืมกินดิบ
พริกดิบมันยังแซ่บกว่าบ่ลิ้นเลย
มันแซ่บกว่า
โอ้ปลาแดะตูง อันนี้ปลาแดะเฮ็ดเองนี่เนาะ
เฮ็ดเอง
นี่ไม่ได้ซื้ออีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ ได้ปลาได้พี่เลอมาก็ยัดลงนี่ เหม็นคักขนาดคือปลาแดะหลายปีนี่ตูงขนาดนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย การทำปลาแดะตุงๆแล้วกินกับกินส้มกินพี่เลอก็แซ่บ ว้ายกินน้ำลายก่อนละตามพี่ท่านได้แล้วซ้ำ
ลุงเซอร์หรือเย็น ป่าอยู่เนาะเกี่ยวข้าวเสร็จ เจอคุณลุง ทันสมัย
กินส้มแล้วปะน้ำตาลไม่ได้ซุ่มเฮาก็ได้ น้ำตาลต้องใส่หลายๆกว่าแนวอื่นนะน้ำตาลก็ได้ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการซิม ว่ามีพ่อพี่เลยสิได้เพิ่ม
เป็นเด้อ เดี๋ยวจางเนาะ เสือเกลือละ เกลือทันเปยไหม
เบิ่งนี่เป็นนั่นเลย ลาบปลาเฮาตุดแล้วบ่ โอ้เป็นแต่แซ่บล่ะ อากาศร้อนๆนี่ ผู้เหลือก็มักกินส้มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้มีค่อยมักกินส้มก็ยังกินคันถ้าอากาศร้อนๆนะ จังมันเป็นย้อนพี่เลอ ผู้เลอฮู้กฎของอันร่างกายของเฮาเกี่ยวกับตัวนี้ก็ ลองคอมเมนต์เฮอเดียว หูนำแน่เด้อ ว่าอากาศร้อนๆย้อนพี่เลอยัง มักกินส้มกินแซวต้องการวิตามินซีเป็นพิเศษแท้ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมากินส้มน้ำเดียวได้ปะนี้ได้ อยู่เถียงไห้เถียงหน้าบ้านเวงไส้เมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขตพี่ละ กินกับสองสาวเนี่ย เป็นอะไรล่ะ
แซ่บ เด้อมากินน้ำเดียวเด้อ กินส้มอยู่ไฮ่อยู่นาพี่ละ
เป็นแต่แซ่บอยู่นี่ ปกติก็กินดุอยู่เวลาชุมโตนะ
ดุ มาหน้าเลี้ยงโง่กินคู่มือ
นาน มีกกมันหลายแล้วซ้ำสิกิน
หลายก็ดี
ยิงเลยจ้ะ ตัวกินดุอยู่ตัวกะ
เดินเดินกินเทื่อนึง
โอ้เนาะ ถ้าคนมีน้ำมีโนนนี่มีมักส้มหรือเนอะ เกลียวบอก
บ่เกี่ยว จะมีครูมีหมู่แล้วกิน
กันถ้ากินผู้เดียวนี่
บ่แซ่บ
โอ้มันมีแซ่บ แซ่บอีหลีอันนี้นี่คอยก็เลาะเปิดมันออก ผ่าเคิงอันนี้ก็เลาะเคอในมันนี่มัก
มีแต่เอาผักใส่น้ำนะ
บ่ปลาสังเงนาแซ่บบ่
แซ่บ
กันแต่ปลาสังเงนากินกับส้มนี่ได้
แม่น
โอ้
แซ่บ
แสดงว่าเคิงเขายังมีทันครบสั่น ยังปลาสังเงนาอีก ขอเฮ็ดมันนี้มันมีส้มไปเริ่มมันมีเกล็ดแห้ว น่ากินแบบมัน สาวแห่กิน หรือว่าสาวคันธจรกินนะเค็ดแห้วไว้คือว่า สำหรับคอยได้ ก็เลยต้องเฮ็ดอันนี้เนี่ย มันมีส้มไปเลย แบบนี้ น้ำลายแตะจากเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำมะขามกับผักเยอะๆทั้งหมด ปูตึงๆทั้งหมด นี่ เคยฮอนยามเกี่ยวข้าวบัดนี้ล่ะมะขามกันน้อยเยอะมันนี่ล่ะนี่ บางกกก็ยังน้อยอยู่ก็มี บางกกก็มีแต่ฟักตึงๆแบบนี้ล่ะ ขนาดขาดข้าวไหม้หรือขาดข้าวโคก็ยังแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้ามีน้ำตาลบ่ผักเทมบ่นี่นะแซ่บ นี่มะควิดดิบนี่ คูณมะควิดดิบหัวน้ำปลาตัวแห้งคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้มีส้มขนาดบลายนะ
ส้ม
แต่ว่าเจอมากเนาะ
กินส้มก็ต้องส้ม
กินแต่ละเธอก็ตัวก็กินอันนี้บ่
มันล่ะ
มีเคสแห้วง่ายบ่จ๊ะ
บ่
โอ้เคยแล้วเนาะ เคยกินแบบนี้ตลอด
กินคู่มื้อ
มีบ่บางมื้อที่อันเยอะกว่าหมู่นะ เคยสังเกตบ่
มี
เจ้าเว้าเลย <laughs> มีแต่เว้าเนาะ
มาตัวได้สามีบ่สงที่แซ่บนั่นคึดเยอะส้มแห้งกว่าหมู่
มี
สงเลยส่วนหลาย
ช่วงสิเป็นประจำเดือน
โอ้ส่วนหลายแบบนั้นเนาะหลายเขาโอ้ท้องแล้วกินส้มอันนั้นคอลิ้นได้ชื่อบ่
แม่นก็บ่เล่นแหละก็ว่าอยากกินส้มมะลินะ
หรือว่าคันคนอันท้องล่ะเขาก็เยอะส้มเป็นพิเศษอะไรบ่
แม่น อันนี้ก็บ่รู้ได้ปานใดเนาะเพราะบ่เคยท้อง
เคยเห็นผู้อื่นนะเนาะเขามักเว้านะบ่
เคยเห็นผู้อื่นเขามักเว้า สำหรับตัวเองส่วนหลายมีแต่ ช่วงสิเป็นประจำเดือน
โอ้นั่นล่ะคือเยอะส้มลายก็มู่ แล้วมีแซ่บแล้วจ้ะ โทษนำพ่อแม่พี่น้องเด้อ อีลาเพิ่นเอาความจริง ในสงที่เคยประจำเดินเคยจะมาล่ะคือเยอะส้มเป็นพิเศษ คันถ้าหลังได้ซะนะ บัดหลังก็ธรรมดาบ่มีเยอะไปเลยบ่เลย
ธรรมดา
เฉพาะสงเคยจะเป็นประจำเดินเนาะต้องการส้มเป็นพิเศษ
ผู้หญิงส่วนหลายเขาก็เป็น
โตได้ซะนะเป็นคือเดียวบ่
คือเดียว
โอ้ผู้หญิงส่วนหลายเป็นอันนั้นเนาะ คันถ้าผู้เลอผู้หญิงเบิ่งกะ สามารถคอมเมนต์ ให้ฟังเด้อว่าเป็นคือเดียวบ่ นี่เป็นโนยคักแล้วนี่มะขามกะ กำลังแซ่บซ้ำนี่ ตอนประแดะอยู่ซ้าย
เป็นนางเลยแง่เลยเต็มท้อง เหนียวจะโจ๊ะมา
นี่ตอนนี้แม่เพิ่นเอาอันนั้นมานี่ผักชะแงะผักชะแงะหน้าพอดีป้อตุลายขนาด
งามงามยอด
ซ้ำสิกินมันนี่มั้งพอดีกินส้มพอดีมากินกับส้มก่อน แห้งกินแห้งแซ่บ อากาศร้อนๆเนี่ย คอยน่ะเป็นผู้โตจ้อย คอยละมักส้มพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสังเกตเบิ่งตัวเองมักส้มเป็นพิเศษ นี่มาแล้วเนี่ย สองเฮไปล้างมาเฮอแล้วเนี่ยลองกินมื้อนึงเนี่ยมันแซ่บซำเด้อกินกับมะขามเนี่ย เบิ่งเสายิงกินก่อน เอามองยอดมันเซอเนาะ
มันก็ได้
ทั้งกกมันโมนทั้งหมดเลยก็ได้บ่
ได้คือกัน
ตัว กินให้มันเป็นเพื่อกินกับผักนี่นะล่ะ
กินแล้วมันรสชาติมันก็สิแตกต่างสำหรับผู้ที่มักเนาะ แซ่บ
เงยแซ่บกว่าเก่าเนาะ
แซ่บกว่าเก่า
ความส้มเลยจ้ะ
บ่มี
เอาให้ได้ความส้มลดลงเนาะ ให้ได้กินได้
ส้มอยู่แต่ส้มน้อยลง
เอา ลองมาด้วยสิ นี่คอยก็ลองกิน คอยก็ลองกินกับผักสะแงะหน้าลองเบิ่ง แซ่บเลย
มันไปได้แม่ไม่มาบ่ บอกเอาไปได้อันนั้นเซอร์แซ่บอยู่ได้ไหม
ยามแล้วเด้อคอยก็ได้ ยามแล้วอย่ากินกับผักสะแงะหน้าอีกแล้วเนี่ย คือหอมห้วยห้วยเข้าไป
อย่าลืมนะ
สาวคันตาจรก็อดไม่ได้ ต้องลอง เป็นอะไร รสชาติ
แซ่บ
แซ่บกว่าเก่าบ่
แซ่บกว่าเก่า
มันหอมไปสังแงะนะน้อง
อืม
เฮ้ยมันกุนเหม็นปลาแดกนะ
โอ้
แล้วก็ลดความส้มพร้อม
โอ้ความส้มก็ลดลง
ความเหม็นของปลาแดกก็ลดลง
ปลาแดกก็มีเหม็นอีกโอ้นี่ธรรมดาเลยนะ
พิเศษ
ปลาสะแงะหน้านี่มันเพราะว่ากลิ่นมันเด้กลิ่นปลาสะแงะหน้านี่แห้งกว่าแนวอื่น กลิ่นปลาแดกเหม็นๆก็ลดลง เฮ็ดให้ เพิ่มความแซ่บของการกินส้มอีก
น้ำร้อนนะ
โปรแกรมโปรกลางหน้า
3 4 6
เวลาปกตินะซุ่มโตพอเดียวกินจะคนจ้ะ
หลายคนอยู่น้องกินกับน้อง
โอ้กินกับน้อง
4-5 คน น้องแม่
ระหว่างกินผู้เดียวกับกินกับน้องเนี่ยเลยแซ่บกว่า
กินกับน้องแซ่บ
เคยบ่กินผู้เดียวกัน
<laughs> เคย
นั่งกินผู้เดียวผัดมีค่อยแซ่บไปเลยเนาะ
อืมกินหลายคนแซ่บ
แสดงว่าพี่เลิกก็ยากอาหารแซ่บจำเลิกก็ยากคันถ้ากินผู้เดียวเนี่ยมีค่อยแซ่บไปเลย
หลายคนเนี่ย มันจำหุ้งเลย
กินหลายคนญาติเดียวเนาะ
ญาติเดียวลง
ตำหุ้งก็ตำละลายที่ไปลงเจ๊
โตได้จะยิงส่วนหลายกินกับเพื่อ หลายคนบ่
กินกับครูกับหมู่เนาะมันเจอกับ หลานอยู่เฮิรน
อยู่หน้ามีมาขอกินดุอยู่บ่มาขอนะ
คัน บางเธอก็กิน คันมาคูโม่งมากก็กิน เพราะมันอยู่สูงเอาไม่ค่อยได้
ผู้เลิกเป็นผู้ขึ้นจ้ะ เขาบอกขึ้น
เอาไหมแม่นเนาะ
เอาแม่นแม่นเอา
ผู้ใดขึ้นได้ก็คือขึ้น
อย่างน้ำมูมาดินนั่นละมูเสือเฮโตเป็นผู้ขึ้นนี่แม่นเนาะ
บ่เอากัน
แห้งกินแห้งแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ ก็จะกิน
กินหมดละ
กระจงแน่ การถ้ากินบีกระจงนี่แห้งกินลายกว่านี้ได้นี่ นี่มะขามมาหลายนี่ยังเหลือบีลายไปเลยได้ตอนนี้แสดงว่า กินไปหลายหลายเติบแล้วนี่ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาสำนิกก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่ ขอขอบอกขอบเจอหมดทุกคนที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ อันนี้ก็ค่อยถ่ายแบบ คลิป คล้ายๆเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับความรู้ประเพณีพี่ละผู้ไทยนี่คือว่า FC ก็มีมักปะเลอบ่หรือในเลอบุ เห็นยอดวิวก็น้อยเดียวนึง ผู้เลิศอย่าเบิ่งนะเลิกอะ ลองคอมเมนต์เถอะ หูจักนำเด้อว่ามักเบิ่งแนวเลอ แต่เก่านะค่อยว่าจะไปหาท่ายแบบ เกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับผู้ไทยนี่ มีผู้หนึ่งอยู่ในหมู่บ้านของจุมคอยนี่นะเพิ่นนะมีความรู้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีความรู้เกี่ยวกับประวัติ ความเป็นมาของผู้ไทยของซุมเฮา เมืองวังอ่างคำบ่พี่เด้อในจุดกำเนิดของผู้ไทยเนาะเลอเราเล้าแบบสุดยอดเลยนะ ค่อยว่าจะไปสอบถามเราอัดลงวิดีโอผัด สังเกตเบิ่งเกี่ยวกับแบบนี้ผัดพ่อแม่พี่น้องผัดมีค่อยเบิ่งบ่เลอ เยอะเบิ่งแบบผู้แซ่ผู้สาวเนี่ยบ่รู้นะเลอก็ลองคอมเมนต์บอกเฮอเดี๋ยวกูจักแน่เด้อโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่ ท่านชอบคลิปไหน หรือ ยังไม่ได้ชมคลิปไหน กดเลยครับ เจ้ามักคลิปเลอหรือบิทันเบิ่งคลิปเลอ กดเลย